คุณผู้ชมครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยตอนนี้ขอความร่วมมือไปยังสถาบันการเงินและนอนแบงก์ในการผ่อนปรนให้กับผู้ที่ประสบภัยแผ่นดินไหวครับ ท่านผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย ท่านเปิดเผยนะครับบอกว่าสืบเนื่องจากสถานการณ์ภัยพิบัติแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ส่งผลกระทบและสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชนในวงกว้าง ทางธนาคารแห่งประเทศไทยจึงขอความร่วมมือสถาบันการเงินสถาบันการเงินเฉพาะกิจและผู้ประกอบธุรกิจสินเชื่อรายย่อยที่ไม่ใช่สถาบันการเงินในการพิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยพิบัติแผ่นดินไหวดังกล่าวตามความเหมาะสมโดยเร่งด่วนโดยมีแนวทางปฏิบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง สินเชื่อบัตรเครดิตสามารถพิจารณาปรับลดอัตราการผ่อนชำระขั้นต่ำสำหรับลูกหนี้ที่รับผลกระทบให้ต่ำกว่าอัตราที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดได้เป็นระยะเวลาไม่เกิน สิบสอง เดือนนับตั้งแต่วันที่พื้นที่นั้นๆถูกประกาศเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย สอง สินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้กำกับและสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลสามารถพิจารณาเงื่อนไขวงเงินชั่วคราวกรณีฉุกเฉินให้เกินกว่าอัตราที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดได้เพื่อให้ลูกหนี้นั้นมีแหล่งเงินทุนฉุกเฉินมากเพียงพอสำหรับการฟื้นฟูความเสียหายอันเนื่องมาจากปัญหาสาธารณภัยโดยให้อนุมัติวงเงินดังกล่าวให้แล้วเสร็จโดยเร็วไม่เกิน สิบสอง เดือนนับตั้งแต่วันที่พื้นที่นั้นๆถูกประกาศเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย ส่วนที่สามคือสินเชื่อทุกประเภทสามารถพิจารณาให้ความช่วยเหลือด้านเงินทุนและสภาพคล่องแก่ลูกหนี้เพื่อซ่อมแซมที่อยู่อาศัยหรือเพื่อให้สามารถประกอบอาชีพหรือดำเนินธุรกิจต่อไปได้รวมถึงการปรับเงื่อนไขเช่นลดหรือยกเว้นดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมผ่อนปรนเงื่อนไขการชำระหนี้หรือว่าการปรับปรุงโครงสร้างหนี้โดยให้อนุมัติวงเงินดังกล่าวโดยเร็วไม่เกิน สิบสอง เดือนนับแต่วันที่พื้นที่นั้นๆถูกประกาศเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย ทีนี้ระหว่างการให้ความช่วยเหลือธนาคารแห่งประเทศไทยจะผ่อนปรนหลักเกณฑ์การจัดชั้นลูกหนี้ให้โครงการจัดชั้นเดิมเช่นเดียวกับการก่อนที่จะประสบกับสาธารณภัย ทางด้านของธนาคารกสิกรไทยออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าบุคคลสินเชื่อบ้านพักชำระเงินต้นจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยสูงสุดสามเดือนและกู้เพิ่มได้เพื่อซ่อมแซมบ้านอัตราดอกเบี้ยร้อยละศูนย์นานสามเดือนฟรีค่าประเมินหลักประกัน ส่วนบัตรเครดิตกสิกรไทยสินเชื่อเงินด่วน Express Loan และบัตรเงินด่วน Express Cash พักชำระเงินต้นจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยสูงสุดสามเดือนสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ปรับลดยอดผ่อนชำระรายเดือนสูงสุดร้อยละห้าสิบระยะเวลาสามเดือนและขยายระยะเวลาผ่อนสามเดือนเป็นต้นนะครับ ส่วนทางด้านธนาคารไทยพาณิชย์ออกมาตรการเร่งด่วนช่วยลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวทำมาตรการพักชำระและสินเชื่อพิเศษเพื่อซ่อมแซมบ้านและกิจการประกาศพักชำระเงินต้นแก่ลูกค้าสินเชื่อบ้านนานสามเดือนและให้สินเชื่อแก่ลูกค้าที่ต้องการซ่อมแซมบ้านดอกเบี้ยร้อยละศูนย์นานสามเดือนพร้อมกับมอบสินเชื่อเพื่อฟื้นฟูกิจการแก่ผู้ประกอบการรายย่อยและ เอส เอ็ม อี อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นร้อยละ สามจุดห้า ต่อปีนาน ยี่สิบสี่ เดือนเป็นต้นครับ